โบอิง วันนี้ป๊าป๊าทำอะไรให้กิน
ทำไมก็อร่อย
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยมากไหมคะ อร่อยก็กินเยอะๆโอเค ครั้งแรกใช่ไหมที่ป๊าป๊าทำอร่อย ใช่ไหมคะ
นี่ไม่อร่อย
อะไรไม่อร่อยคะ
หี
แล้วมักกะโรนี อันนี้
อร่อย
แบบหน้าตาเป็นไงคะ เป็นอย่างนี้นี่เองโอ้ ไหนไม่รู้ตักให้ดูสิคะ ตักใส่ปากกินมาเลยนะคะ โอ้โห อันไหนตักใส่ปากกินมาสิคะ อือหือ อร่อยมาก โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย